ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำเอาแฟนคลับแห่อิจฉานะคะ เมื่อพระเอกกล้ามแน่นอย่างนิววงศกร บินลัดฟ้าไปร่วมแสดงความยินดีกับหวานใจ นาวทิสานาถถึงประเทศออสเตรเลียค่ะ หลังนางเอกสาวเรียนจบเชฟอย่างเป็นทางการ จากสถาบันเลอกอร์ดองเบอร์ ณ กรุงเมลเบิร์น แม้จะทำให้ทั้งคู่ต้องห่างกันเกือบ สอง ปี แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อความรัก เพราะว่าสำหรับหนุ่มนิวแล้วออสเตรเลียก็แค่ปากซอย เลยมักจะหอบความคิดถึงข้ามประเทศมาเซอร์ไพรส์แฟนสาวอยู่บ่อยครั้ง เรียกได้ว่าคลั่งรักแบบสุดๆค่ะ โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา นิวได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับนาว ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เผยให้เห็นโมเมนต์สุดมุ้งมิ้ง ทั้งการรับบทเป็นช่างภาพถ่ายรูปให้หวานใจ รวมถึงการเดินจับมือกัน พร้อมระบุข้อความว่ายินดีด้วยนะครับเชฟ แฮชแท็ก เชฟนาวเหม่งน้อย ด้านนาวก็ลงภาพเบื้องหลังสุดหวานจนทำเอาแฟนๆและเพื่อนร่วมวงการ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่ พร้อมร่วมแสดงความยินดีกันรัวๆเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ